ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงอิชิอิประเดิมเอเชียทีมชาติไทยบุกอย่างหนักสุดท้ายเฉือนศรีลังกาไปได้ หนึ่งต่อศูนย์นะโดยมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ประเดิมนัดแรกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกโดยทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ปดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและก็ศรีลังกาซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติศรีลังกาในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาณสนามราชมังคลากีฬาสถานโดยงานนี้ปรากฏว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิประเดิมนัดแรกเฉือนเอาชนะทีมชาติศรีลังกาทีมแกร่งของเอเชียใต้ไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยทัพช้างศึกได้ประตูในช่วงนาทีที่ สิบสาม จากแพทริกกุนสตาฟสันสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยมีคิวบุกไปเยือนทีมชาติเติร์กเมนิสถานวันที่ สิบ มิถุนายนในการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สองในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง H ทู H ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีพบกับทีมชาติโครเอเชีย โดยการนี้ความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับผมของการแข่งขันศึกฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก มีนาคม ณ กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ซึ่งงานนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น ทากายุกิ นิชิคายะ พบกับทีมชาติโครเอเชีย ทีมแกร่งจากยุโรปในค่ำคืนวันนี้ เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีตามเวลาของประเทศไทยโดยเปิดสถิติ Head to Head ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี พบกับทีมชาติโครเอเชียกันสักหน่อยนะฮะ ปรากฏว่าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี พบกับทีมชาติโครเอเชียนั้นยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวในครั้งนี้ โอ้โห เป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นด่านหินเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี สู้ๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แฟนบอลไทยชื่นชมสมาคมฟุตบอลในยุคของมาดามแป้งทำงานโปร่งใสจริงๆ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแฟนบอลไทย ชื่นชมสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำหนึ่งปี ดีขึ้นมาก โดดเด่นทั้งเรื่องความโปร่งใส จากการสำรวจของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและก็ธุรกิจของมกหอการค้าซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและก็ธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้า เปิดเผยบอกว่าจากการสำรวจล่าสุดความพึงพอใจของแฟนบอลไทยจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ทั่วประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มีนาคม โดยแบ่งเป็นเพศชาย ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพศหญิง สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไม่ต้องการระบุเพศสภาพ หกจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ พบว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นของผู้ตอบแบบสอบถามมีความพึงพอใจระดับมากที่สุดนะฮะคือ สี่จุดสี่หนึ่ง คะแนนจาก ห้า คะแนนเต็มต่อการบริหารงานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะด้านความโปร่งใสและการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยซึ่งก็สะท้อนจากสถิติในครั้งนี้ชี้ว่า เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าการทำงานของสมาคมชุดนี้ดีขึ้นและก็ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับยุคก่อนหน้านี้โดยผลงานที่โดดเด่นที่เข้าตาแฟนบอลไทย เจ็ด ลำดับแรกก็คือการสร้างธรรมาภิบาลและความโปร่งใสทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ซึ่งก็ได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สอง คะแนนจาก สิบ คะแนนฐานะผลงานเด่นของสมาคมในรอบปีเราลงมามีฟุตซอลทีมชาติไทยสร้างหน้าประวัติศาสตร์ไปฟุตซอลโลก เจ็ด สมัยติดต่อกันคือ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า คะแนนแชมป์คิงส์คัพต่างจังหวัดครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่จังหวัดสงขลา เจ็ดจุดเจ็ดสี่ คะแนนนโยบายผลักดันฟุตบอลหญิงไทยกลับสู่เวทีโลก เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนน การจัดประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ คะแนนการเพิ่มเงินสนับสนุนไทยลีกทุกลีกการจ่ายเงินสนับสนุนให้กับสโมสรเคลียร์เงินค้างจ่ายสโมสรและเงินตกค้าง เจ็ดจุดหกเก้า คะแนนและก็การทำ เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทย เจ็ดจุดหกเจ็ด คะแนนในขณะนี้สำหรับความคาดหวังอนาคตอันใกล้แฟนบอลส่วนใหญ่แล้ว สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้องการจะเห็นทีมชาติไทยก้าวไกลระดับนานาชาติโดยเฉพาะการผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกขณะที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เน้นย้ำความสำคัญของการรักษาความโปร่งใสในการบริหารงานนอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะสำคัญเช่นการพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาเยาวชน ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยกระดับมาตรฐานการแข่งขัน สิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้แล้วมูลค่าทางเศรษฐกิจของการจัดการแข่งขันไทยลีกทีหนึ่ง ทีสอง และก็ทีสาม นั้นก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ไทยลีกอยู่ที่ไทยลีกหนึ่งนะฮะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ไทยลีกสองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท และไทยลีกสามอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสาม ล้านบาท ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพและก็บทบาทของฟุตบอลไทยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ประกอบกับข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาที่ชี้ให้เห็นว่า กีฬาฟุตบอลนั้นสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในประเทศสูงถึง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาท แบ่งเป็นมูลค่าทางตรง สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และมูลค่าทางอ้อม หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดการจ้างงานรวมแล้ว หนึ่งพัน อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก คน โดยเป็นการจ้างงานเต็มเวลาส่งตรงและทางตรงนะฮะ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน และทางอ้อม สองหมื่น เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คนสอนเห็นนะว่าฟุตบอลนั้นมีบทบาทสำคัญในการสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากแค่ไหนซึ่งผลสำรวจในครั้งนี้นะฮะเห็นว่าการทำงานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคปัจจุบันนั้นได้รับความชื่นชมในด้านธรรมาภิบาลและความโปร่งใสซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอลฐานี้แฟนบอลไทยยังคงให้การสนับสนุนและการทำงานของสมาคมฟุตบอลในยุคปัจจุบันอย่างชัดเจนแต่ยังคงจับตาดำเนินการตามเป้าหมายในระยะยาวโดยเฉพาะการพัฒนาทีมทางชาติและก็ระบบเยาวชนเพื่อยกระดับฟุตบอลไทยสู่มาตรฐานสากลนอกจากนี้แล้วฟุตบอลไทยไม่เพียงแค่เป็นกีฬายอดนิยมแต่ยังเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในครั้งนี้มากมายมหาศาลเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็ถือว่าเรียกว่าโปร่งใสได้ใจแฟนๆเต็มๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งสาวไทยชบาแก้วยูเจ็ดปีลุยศึกนัดกระชับมิตรที่เวียดนามนะ เมื่องานนี้ประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อนะฮะอาชบาแก้วชุดยูเจ็ดปีเตรียมทำศึกกระชับมิตรรายการพิเศษที่เวียดนามในครั้งนี้โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินอ่าสิบเจ็ด ปีเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอลกระชับมิตรรายการพิเศษพบกับฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ เมษายน ณ กรุงฮานอยประเทศลาวเวียดนามภายใต้การคุมทัพของโค้ชหมิมธิดารัตน์วิวาสุขุหัวหน้าผู้ฝึกสอนในครั้งนี้โดยเริ่มที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเบญญาภาสิงห์ใสจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีพนิดาภูชิ้นศรีจากโรงเรียนจังหวัดขอนแก่นก่อนหลังก็จะเป็นอาทิตยาหนูทองจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชอริสราแต้มสกุลจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีอภิญชยานครศรีโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นสุรชาธนวัฒน์จากสโมสรฟุตบอลหญิงพระนครพันธริตาแสนสิงห์จากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครมนทิตานุ่มนวลจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชบุญญาพรสนศรีจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ราชดารุวิทยาและก็คนต่อมาจะเป็นเกวรีอินอัมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางกองกลางก็จะเป็นเพชรพิชยาพันตานุสรณ์จากโรงเรียนกีฬาชลบุรีกวินธิดากิขุนทศจากโรงเรียนท่ามะขามวิทยาสิริประภาลาน้ำคำนะฮะจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นภัทรมนแสงตาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีพัชราตรงติ๋มจากโรงเรียนหนองบัวแดงพิทยาอัญชิฐาหอมตะโกจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีกนกพรวรรณทองจากสุวรรณสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดธิดาหวันวังชิ้นจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางพิมพ์วิมลสูงโคตรจากโรงเรียนโซ่พิสัยวิทยาคมมริษฐาจันยาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางและก็พัชรินบุลาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษก่อนหน้าก็จะเป็นกัญญธร รักรอดจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็วรันทรพงษ์โคกศรีจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีทั้งนี้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะมารวมตัวกันณท่าอากาศยานดอนเมืองวันที่หนึ่งเมษายนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้กันต่อไปนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ